สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้บ้านป้าแมวเริ่มหนาวแล้วนะคะ ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เราก็มาดูแลรักษาบอนกันนะคะ อันนี้ของพี่พรทิพย์นะคะ วันนี้มาชมบ้านพี่พรทิพย์อีกแล้วป้าแมวชอบชมบอนสีสวยๆแล้ว โอ้โหยิ่งสวยแล้ว ไม่รู้เป็นยังไงคือใจป้าแมวรักบอนสีไปแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะป้าแมวจะแนะนำนะคะ เอฟ ซี หน้าหนาวพี่พรทิพย์แนะนำว่าน้ำก็อย่าให้มีเยอะนะคะ น้ำเนาะไอเย็นจะขึ้นมามากนะคะ บางครั้งก็ปล่อยไว้บ้าง ปล่อยให้แห้งบ้างนะคะ ปล่อยให้แห้งสักสองวัน แล้วเราก็เอาน้ำมาเติม แต่ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ อันนี้คือพี่พรทิพย์เขามีประสบการณ์เรื่องทางด้านอ่าผ่านผ่านลมหนาวมาแล้วนะคะกันนี้ก็แนะนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวฝากเบอร์พี่พรทิพย์ก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่โทร add ไลน์หาพี่พรทิพย์นะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่สามสิบบาทนะคะ มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ กี่กระถางก็ได้จ้ะสามสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ต้นเดียวก็สามสิบบาทจ้ะสิบต้นก็สามสิบบาทนะคะ ค่าส่งจ้ะ มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นที่ต้นนี้ก่อนเลยป้าแมวชอบมากนะคะต้นนี้พี่พรทิพย์
อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมค่ะพี่แมวเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้า
นี่นะคะเบ็ดบ้านปทุมเป็นบอน ด่างป้ายนะคะ ป้ายสวยมากนะคะเอามาต้นนี้เลยจ้ะ
อันนี้เพชรเมืองนนท์เจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะ ผมพี่มาน
ไอ้พรหมพิมานเจ็ดสิบบาท
จ้ะต้นนี้ล่ะ
มหาเศรษฐีเจ็ดสิบบาทค่ะ
มีสองต้นนะคะ มหาเศรษฐีนะคะ ต้นนี้จ้ะ
ดาริกาหนึ่งร้อยบาท
จ้ะต้นนี้ค่ะ
นาราทัศน์เจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นวิจิตรจินดาเจ็ดสิบบาทค่ะ สาวนครชัยศรีสวยๆเลยเอาไปหนึ่งร้อยบาท
จะด่างสวยๆแบบนี้เลย
แสนรักค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะพี่แมว
อืมต้นนี้นะคะรักเอ่ยนะคะ เอฟ ซี
ค่ะรักเอยเอาไป หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
อืมหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ป้ายสวยขนาดนี้เลยนะคะ มีห้ากระถางนะคะ เอฟ ซี นะชายชนล่ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่ชายชนเจ็ดสิบบาทนะคะ สวยๆนะคะ มีห้ากระถางเท่ากันจ้ะ
โชคล่ำซำค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
ด่างนะคะ โชคลำซำค่ะ
เทพสายลุงเจ็ดสิบบาท
จ้ะ
เก้าทับหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ต้นในล่ะ
อันนั้นจะเป็น หนูก็ลืมชื่อพี่แมวฉัตรชินกรแผง
อ่ะลืมชื่อ จ้ะ
ค่ะเอาไปห้าสิบบาท
จ้ะ เดี๋ยวนะคะมาด้านนี้ค่ะ
สุขีพจัดทับค่ะเจ็ดสิบบาท
จ้ะ มีอยู่ห้ากระถางนะคะสุชีพจัดทับนะ
ค่ะ
เวลากัดสีมาอยากจะออกแดง
ค่ะ
แดงน้ำตาลนะสวยมากพี่บันทิพย์อืมจ้ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นพิษณุโลกด่างค่ะพี่แมว
เลอ
ค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้า
พิษณุโลกด่างนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ มีอยู่ห้ากระถางเท่ากันค่ะ
ณเมืองนนท์ค่ะเอาไป แปดสิบบาทค่ะ
จ้ะ
เท้าลำไพห้าสิบบาท
จ้ะ
อันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะ มีอยู่ห้ากระถางเท่ากันนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ
ห้านิ้วค่ะ
เอาห้านิ้วเนาะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นค่ะพี่แมวเอาไปห้าสิบบาท
จ้ะ จ้ะ
เรืองพระนารายณ์
จ้ะ
ค่ะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ต้นแม่กัดสียัง
กัดสีแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่แป๊บนึงขออนุญาตนะคะเรืองพระนารายณ์ค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี เรืองพระนารายณ์เห็นไหมคะเขาจะกัดสีสวยนี่สียังไม่เต็มใบนะคะนี่สียังไม่เต็มใบเนาะนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ซื้อไปทั้งสองต้นนะคะไปเลี้ยงฟอร์มกอจะสวยมากนะคะนี่มีก็นี่นะคะเป็นไม้แยกหน่อพี่พรทิพย์ยังไม่แยกหน่อนะคะต้นนี้มีลูกแล้วอันนี้ชื่ออะไรพี่พรทิพย์
อันนั้นจะเป็นนายม่านปืนยาวพี่แมว
นี่นะคะนายมั่นปืนยาวนะคะจะเป็นแบบนี้มีจำนวนหรือยัง
ยังค่ะ
นะคะรอจำนวนนะคะอ่ะเดี๋ยวแนะนำต้นแม่นิดนึง
อันนี้จะเป็นมหายมยักษ์ค่ะ
จ้ามีจำนวนยังคะ
ยังค่ะ
เนาะแล้วต้นนี้ล่ะ
อสูรอินทา
จ้า
ค่ะหมดไปแล้ว
อสูรอินทามันมีสองหน้าไหมพี่พรทิพย์
ใช่มีหน้าแดงกับหน้าเขียวพี่แมว
นี่นะคะอสูรอินทาถ้ามีจำนวนขายต้นเท่าไหร่อสูรอินทา
ก็อยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบบาทค่ะ
อืมนี่นะคะ เอฟ ซี รอรอจำนวนจากพี่พรทิพย์นะคะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปชมบอนสีต่อจ้าเรืองพระนารายณ์นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ อ่ะนี่นะคะเรืองพระนารายณ์กัดสีมาเป็นแบบนี้นะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะนี่นะคะมีให้สามกระถางนะคะ เอฟ ซี นี่มีทั้งหมดสามกระถางนะร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะเวลาประกัดสีมาสวยมากนะคะเป็นบอนเก่าจ้ะ ค่ะแล้วมาด้านนี้เป็นขุมทองจ้ะ
ขุมทองเจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่ขุมทองเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งน่าสะสมนะคะ
ค่ะสีคุณปื้มค่ะพี่แมวเอาไป เจ็ดสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่ เจ็ดสิบบาทนะคะสีคุณปื้มนะเขาจะเปิดด่างมาลักษณะนี้นะคะ เอฟ ซี จะเปิดด่างมากกว่านี้นะคะเวลาต้นเขาลงหัวแล้วเนาะนี่อยู่กระถางห้านิ้วใช่ไหมพี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
นี่นะคะนี่ไซส์แม่พันธุ์เลย
เพชรจอมทองค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
นี่นะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วเนาะ
หกนิ้วค่ะ
มีสองต้นนะคะมีสองต้นจ้ะ ต้นนี้เป็นแก้วมังกรนะคะ เอฟ ซี เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะอยู่ในกระถางหก
ห้านิ้ว
ห้านิ้วนะคะนี่นะคะไซส์แม่พันธุ์แบบนี้เลยเท่าไหร่พี่พรทิพย์
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เอาต้นนี้ก่อนจ้ะ
อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันค่ะ
ไอเศรษฐีสุพรรณค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะโอ้โหต้นนี้ล่ะ
อันนี้สีกาญจนาค่ะสองร้อยบาทค่ะ
มีในกระถางมีสองต้นมีสองต้นเนาะสองต้นแล้วก็มีลูกออกมาแล้วนะนี่นะคะ
มีลูกเต็มเลยพี่แมว
เท่าไหร่ย้ำนะคะ
สองร้อยบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
แก้วมังกรค่ะไซส์นี้เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
อืมเวลากัดสีเต็มจะเป็นลักษณะนั้น
ใช่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้
นี่นะคะ ค่ะมาด้านนี้จ้ะ
อันนั้นหนุมานหักด่านค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาท
นี่นะคะหักด่างเขาจะเป็นสีขาวนะคะ เอฟ ซี เป็นบอนเก่านะ
อันนี้จะเป็นนพเก้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้ค่ะ
ไอ
เบญจรงค์ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แมว ซับดียิ่งค่ะ
จ้ะ
ค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาท
มีสองต้นนะคะต้นนี้ล่ะ
อันนั้นเบญจรงค์น้ำทองค่ะไซส์แม่พันธุ์เอาไปสองร้อยบาทค่ะ
จ้ะอ่ะต้นนี้
อันนั้นซับดียิ่งไซส์แม่พันธุ์เอาไปสองร้อยบาทค่ะ
จ้ะ
ไอ้มงกุฎจักรพรรดิเอาไปเจ็ดสิบบาท
จ้ะต้นนี้
อันนี้เอา กำเนิดพลอยค่ะเอาไปห้าสิบบาท
จ้ะ
ไอ้หนุมานหาวหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จะหาเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเวลากัดสีเริ่มกัดสีมาแล้วนะมีสามต้นจ้ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ รณพักค่ะพี่แมวยักษ์รณพักเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม ค่ะเวลาโตขึ้นมาจะสวยมากนะคะยักษ์รณพักษ์นะคะเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งเนาะ
สวยมากค่ะ นารายแปลงค่ะพี่แมวมีแบ่งอยู่กระถางเดียวหนึ่งร้อยบาทจ้า
อืม นี่นะคะนารายณ์แปลงนะคะหนึ่งร้อยบาท
อันนี้จะเป็นไอยาเลศค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะไอยาเลศหนึ่งร้อยบาท
ค่ะอายเลศหนึ่งร้อยบาทนะคะเอฟซี
กัดสีมาแล้วนะคะสวย
อืม
ไอเบญจรงค์น้ำทองไซส์ลูกค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
จ้ะ มาด้านนี้จ้ะ เอฟ ซี
เท้าฮิรันพนศูนย์ค่ะเจ็ดสิบบาท
จ้า
<coughs> สีบุรีรัมย์ห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
โอ้เป็นบอนเก่ากัดสีสวยแล้วเนี่ยพี่พรทิพย์สีบุรีรัมย์ค่ะมีอยู่สามกระถางนะคะ
ใช่ เจ้าปอแก้วค่ะเจ้าปอแก้วเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะมีอยู่สองกระถางค่ะโอ้มีอยู่ห้ากระถาง
ห้ากระถาง
<laughs> ก็นี่นะคะเจ้าปอแก้วนะคะ มาด้านนี้จ้ะ
อาทิตย์อุทัยหนึ่งร้อยบาท
มีสองกระถางจ้านี่นะคะวันนี้สวยๆเลยอาทิตย์อุทัยนะคะ
อันนั้นเป็นจะลงน้ำทองต้นนั้นไม่ไม่ด่างเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
ไม่ขายเอามาเท่าไหร่เท่าไหร่ อ๋อห้าสิบบาทโอ้โห
ไก่ทองประเสริฐห้าสิบบาท
พี่แมวเนี่ยชอบมากนะพี่ไก่ทองประเสริฐเดี๋ยวก็ดูพี่วันทิพย์เคยขายเป็นแม่พันธุ์อะ
ใช่ ค่ะ
ใหญ่มากเลยตอนนั้นเนี่ยเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
ไอ้นี่ชาละวันค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะนายทองเหม็นเป็นบอนเก่าค่ะ
ห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
ถังละห้าสิบบาท มาด้านนี้นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะมีชื่ออะไรบ้างว่าแมวอ่านให้ฟังนะคะมียอดมงกุฎนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีไก่ราชาวดีมีหงเหินเป็นบอนเก่านะคะแล้วก็อันนี้
ลูกไม้ค่ะพี่แมว
ลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้นี่นะคะลูกไม้นี่ก็ลูกไม้นะคะ เอฟ ซี มีเพชรเจ็ดสีนะคะก็ไก่มเหสวนนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะคือสามกระถางหนึ่งร้อยบาทออกมีกระบี่ในร้อยอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ค่ะ
เก้าทับ
เก้าทับนะคะ นี่นะคะแล้วโทรหาพี่พรทิพย์ได้นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวขอฝากเบอร์พรทิพย์อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะแม่แม่คะดูแล้วก็ดูอีกรอบหนึ่งเนาะเผื่อจำ ชื่อบอนไม่ได้นะคะเผื่อป้าแมวพูดเร็วไปเนาะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้บ่อเงินนะคะห้าสิบบาท
อันนี้จะเป็น เมืองพาสารค่ะพี่แมวเอาไปห้าสิบบาท
อืม บ้านพี่แมวมีต้นใหญ่สวยมากนะพี่พรทิพย์ใบเขาจะใหญ่สวยเลย
ใช่ หนูก็มีอันนี้เป็นไม้แยกหน่อของหนูค่ะ
ใช่ไหมห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ
ค่ะต้นนี้ค่ะ
อันนั้นจะเป็น ไอ เดี๋ยวหนูดูก่อนนะอะไร เนี่ย เพชรพญาเสือค่ะพี่แมวห้าสิบบาท
จ้ะเพชรพญาเสือห้าสิบบาทต้นนี้จ้ะ
อันนี้นาคินเทวราชค่ะพี่แมวเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะนาคินเทวราชวันโตมาจะสวยมากพี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
ต้นนี้อ่ะ
อันนั้นหนุมานแผงค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะอยู่ในกระถางห้านิ้ว
จ้ะ จ้ะ
อันนี้จะเป็นเขาสมิงค่ะเอาไปห้าสิบบาท
จ้ะ ต้นนี้
หงหยกค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นโฉมปาดค่ะเอาไปห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นออกหลวงสุรศักดิ์ค่ะมีแบ่งอยู่สามกระถางเอาไป
อืม
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะอันนี้ล่ะ
อันนี้หนุมานคุกฝุ่นค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาท
จ้ะต้นนี้ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์เจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
ไซส์นี้กัดสีแล้วสวยมากนะ
อันนี้องค์หญิงน้อยค่ะ องค์หญิงน้อยเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ
อืมนานแล้วนะพี่แมวไม่เคยได้ยินองค์หญิงน้อยนะแต่ว่าแต่ก่อนนั้นขายกันบ่อยนะ
ค่ะ ใช่
จ้ะเจ็ดสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ หอกสัตโลหะค่ะ ต้นนี้เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ
อ่านี่นี่ต้นแม่
ไซส์แม่พันธุ์เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นอินทรชิตหน้าทองค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อินทรชิตหน้าทองนี่เหมือนกับ
อายาเลศค่ะขายกัน
เออนะคะเออ
แยกกันไม่ออกค่ะ พันท้ายนรสิงห์ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี
พันท้ายนรสิงห์หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
อันนี้จะเป็นมหาเทพค่ะ มหาเทพไม้เก่าเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีอยู่สามกระถางนะคะมหาเทพจ้ะ
ใช่ เท้าลำไพหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ
จ้ะ
อันนี้เพชรเมืองนนท์ไซส์แม่พันธุ์หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ลูกไม้ต้นนี้ล่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ มาด้านนี้ค่ะ
องค์หญิงทอฝันค่ะหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
เทลปตีหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ปิ่นรัตหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้โหอาจารย์คงสวยจัง
อาจารย์คงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะ เอฟ ซี
อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ
อืมสวยจังเลยนางลากสดเทวี
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โหดูต้นนี้สิ สวยมากค่ะนี่นะคะนางลากสดเทวีจ้ะต้นนี้ล่ะ
อันนั้นนางใหม่ค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
จ้ะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะนางไหมนะ
ใช่ ไอวิมานดินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะป้าแมวขอแจ้ง เอฟ ซี เนาะท่านที่เก็บบอนเก่าๆไว้พี่พรทิพย์ตอนนี้อืม
กระแสบอลเก่ามาแรงค่ะ
กระแสบอนเก่ามาแรงนะคะแม่แม่รีบซื้อได้รีบซื้อเก็บไว้นะคะนี่ป้าแมวแจ้งบอกไว้เลยนะคะหรือถ้าใครมีแบบจำนวนก็แยกหน่อแล้วก็แบ่งปัน
ใช่ เพราะว่าตอนตอน
ออกไปเลยนะคะเอฟซี
ตอนนี้พี่แมวต่างประเทศเขามาเล่นบอลไทยเยอะ
หืม อืมนี่นะคะป้าแมวแจ้งไว้นะแม่แม่จ๋าที่ซื้อป้าแมวซื้อพี่พรทิพย์ไปนะคะเลี้ยงให้ต้นโตสวยๆนะเขาจะแตกหน่อมานะคะสวยมากนะเป็นบอนเก่าๆเราเนาะค่ะต้นนี้ค่ะ
ค่ะ เพชรจอมทองไซส์แม่พันธุ์เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะอ่ะต้นนี้เลยจ้ะ
อสงไขยหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
เศรษฐีพันล้านหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้ะวิมานดินหรือเปล่า
ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะนี่นะคะเรามีอะไรเราก็แจ้งแบ่งปันนะคะ
วิจิตรจินดาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
อันนี้ปราสาททองหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
สุขีพจัดทับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต้นนี้ นี่เห็นไหมคะไซส์นี้ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะสุขีพจัดทับนะ
ค่ะ อยู่ในกระถางหกนิ้ว
เขาจะกัดสีมากกว่านี้อีกนะคะเห็นไหมคะสุขีพจัดทับหรือจะซื้อไซส์แม่พันธุ์ไปได้เลยนะร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมต้นนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นเศรษฐีริมหน้าค่ะพี่แมวเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สวยมากค่ะเศรษฐีริมนาคนะคะ เอฟ ซี นี่กัดสีมาแล้วนะคะอ่ะต้นนี้เลยจ้ะ
อันนี้จะเป็นสาวนครชัยศรีค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะพี่แมว
จ้ะ ใช่แม่พันธุ์อยู่ในกระถางห้านิ้วนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ศิลาหุ้มทองด่างนะคะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ด่างค่ะด่างค่ะมาต้นนี้จ้ะ
อันทิพวารีค่ะหนึ่งร้อยบาท
จากแผงมาจากดารานพรัตน์นะคะ เอฟ ซี
กระถางนี้สวยพี่แมว
ได้ใช่เปิดมาสวยนี่นะคะเปิดหน้าสวยนะคะนี่นะเท่าไหร่เอ่ย
ด่างมาแล้วเห็นไหม หนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ สาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
ค่ะ มีอยู่
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเนาะ
ใช่หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
ด่างสวยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะโอ้โหวันนี้
ไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยค่ะพี่แมว
พี่พรทิพย์เอาไซส์แม่พันธุ์มาขายให้เลยนะคะวันนี้นะสวยมากอ่ะ
อันนี้บุษลินค่ะพี่แมวเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะมีสองต้นไหม
ค่ะ
นี่นะคะต้นนี้ต้นหนึ่งอ่ะ
นางไหมค่ะหนึ่งร้อยบาท
อ๋อผม
อันนี้
อับสร
อับสรพี่แมวหนึ่งร้อยบาทค่ะไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะคะ
จ้ะ จ้ะมีสองกระถาง
ค่ะ รัตนรุ่งเรืองค่ะ อันนี้จะเป็นเจนสองค่ะ
อืม
เอาไปสองร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะมีเจนหนึ่งจนสองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่แมวดูความด่างค่ะ
อ๋อจ้ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้บอนสีพี่พรทิพย์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวก็ขอแจ้งนะคะแม้กระทั่งว่าทุกต้นที่ซื้อไปนะคะบอนอ่ะ เขาจะมีค่ากลับมาหาเราอีกนะคะแม่แม่จ๋าท่านที่ว่ากุ้มใจจังเลยเนาะป้าแมวบอนฉันไม่สวยเลยไม่ยุบใบอะไรเงี้ยเปลี่ยนดินแล้วก็เอาเขาอบใหม่นะคะแม่แม่จ๋าอ่ะมีท่านใดมาขอซื้อต่อก็แบ่งปันเข้าไปนะคะแล้วก็ตรงไหนที่พี่พรทิพย์ป้าแมวป้าเขียวขายให้ราคาจับต้องได้ รีบมา
บอนสีถ้าจะให้สดชื่นนะพี่แมว
อืม
ตื่นเช้ามาเราเอาน้ำใส่ป๊อกกี้ แล้วก็ยาทันใจค่ะ
อืม
พ่นเลย
อืม
ค่ะ บอนจะสดชื่นมาก
นี่นะคะพี่พรทิพย์บอกวิธีนะคะ ใส่สักหน่อยนึงใช่ไหมยาทันใจ
ใช่ค่ะ ป๊อกกี้หนึ่งก็ประมาณช้อนกาแฟอันเล็กๆอ่ะ
เออเออ หรือว่าท่านท่านใดมีเยอะก็ใส่ทั้งซองเลยค่ะแล้วก็ใส่ถัง
ใช่ค่ะถ้ามีถังใหญ่ใส่ทั้งซอง
ถังใหญ่เลยนะคะใส่ทั้งซองพ่นได้ทั่วสวนเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะสวัสดีจ้ะ